เอาไหม หนึ่งสองสาม บื้อ
เอาอีกมาอีก
อะไรหนึ่ง อ้าว
โอ้เหนื่อยเว้ย <laughs> ปวดแขนพอหมดเลย
ไหนดูฟันนี้ฟัน
ก้อนกินโยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต
ทำหน้าหล่อสิลูกหน้าหล่อหน้าหล่อทำไง
คุณ
หน้าหล่อทำยังไงครับ ทำหน้าหล่อทำยังไงลูก หน้าหล่อทำยังไง หน้าหล่อทำไง หน้าหล่อทำไงลูก หน้าหล่อทำไงทำให้แม่ดูก่อนเร็วหน้าหล่อทำยังไง
กินอย่างเดียว
กินจังเลย กินแล้วได้อะไรโยเกิร์ตเนี่ย ได้สแตมป์หรือเปล่า
เออ
ฮะ High five Give me five Give me five Give me five ก่อน Give me five Give me five เย้ นับหนึ่งแล้วลูกนับหนึ่งนับหนึ่งนับยังไงนับหนึ่ง หนึ่งสองสาม ใครชื่อเด็กชายธีรเทพยกมือขึ้น เย้ ใครไม่มีด้างยกมือขึ้น
ว้า
ไม่ใช่ไหนทำหน้าซูเปอร์แมนนี่ทำไงซูเปอร์แมนทำไง ซูเปอร์แมนทำไง ซูเปอร์แมนทำไง ไม่ใช่จุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บ นับหนึ่ง นับหนึ่งนับหนึ่งสอง สาม สี่ ในจมูกหนูอยู่ไหนลูกจมูกอยู่ไหนจมูกได้ก้อนอยู่ไหน จมูกไม่ใช่ปากนี่จมูกอยู่นี่ สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับทำไงสวัสดีครับคันหูทำไงคันหูทำไง คันหูทำไงคันหูอ่ะ คันหู เรียกป๊าป๊าหน่อยเรียกป๊าป๊าเร็วป๊าป๊าอยู่ไหน เรียกป๊าป๊าเร็วเรียกป๊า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 อยู่ไหน ป๊า บูโทรศัพท์
ว้า
ไหนเรียกป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าสิลูกเรียกป๊าป๊า เรียกป๊าป๊า ป๊าป๊า ไหนไหนไหนตาจะตาดราก้อนอยู่ไหนตาดราก้อนอยู่ไหน ดวงตาหนูอยู่ไหนลูกดวงตา ไหนอ้าปากดูสิอ้าปากดู เยอะ ย่อยยังเลย อร่อยไหม เม็ดข้าวโพดเดี๋ยวติดฟัน อ้าปากอ่ะ ไหนหนูมีฟันกี่ซี่
สี่ค่ะ
ไหนไหนฟันกี่ซี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่เอาอะไรหรอก วาวา วาวา ไหนไหนทำหน้าหล่อหน่อยทำหน้าหล่อหน่อยชี้หาใคร ไหนหน้าหล่อทำยังไงลูกหน้าหล่อทำยังไง ว้าย หน้าหล่อทำยังไงไหนทำหน้าหล่อให้แม่ดูก่อนนี่ น่ <laughs> หน้าหล่อทำไง หน้าหล่อทำยังไง หน้าหล่อทำยังไงทำให้แม่ดูก่อน ใครชื่อเด็กชายธีรเทพยกมือขึ้น <laughs> เป็นไรลูก เป็นไร นี่ตี 3แล้วหนูไม่ง่วงนอนเหรอลูกฮะ ตี 3แล้วง่วงนอนยังกี่โมงแล้วไหนนาฬิกานาฬิกามีไหมวันนี้มีนาฬิกาไหม นาฬิกา